ธันวาคมของดีประเทศไทย ติดตามเรื่องราวของสตูดิโอสอนศิลปะในเขตพระนครที่สะท้อนเอกลักษณ์ของศิลปินลงบนภาชนะดินเผาหลากรูปแบบ ในชามเริน พบกับเรื่องราวของนักสะสม ผู้หลงไหลในเฟอร์นิเจอร์ ของประดับตกแต่งบ้านไปจนถึงของสะสมนานาชนิด ที่เปี่ยมด้วยกลิ่นอายของยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลง ในนักสะสมของเก่า สำรวจภายในถ้ำของวัดโบราณ ที่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยา และพิพิธภัณฑ์ที่แสดงความเป็นมาของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในท่องเมืองสุราษฎร์ เดินทางสู่ภูเก็ต ไข่มุกอันดามัน เยี่ยมชมสถานที่สำคัญ วัดคู่บ้านคู่เมือง สวนพฤกษชาติอันร่มรื่น และสวนนกหลากสายพันธุ์ ในเมืองไข่มุกอันดามัน ฟิล์มกระจก หนึ่งในอุปกรณ์สำคัญที่บันทึกภาพเหตุการณ์ในอดีต และกลายเป็นหลักฐานที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ในยุคปัจจุบัน ในสยามนิทัศน์ฟิล์มกระจก ตลอดเดือนธันวาคมทางช่องของดีประเทศไทย Good TV โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม เก้า เก้า